สวัสดีจ้ะพี่หอยหลอดทุกคนนะจ๊ะวันนี้พามางานที่เจ๊ดำอยากมามากเพราะว่าเจ้าของงานหล่อหล่อนะน้องกลัฟคณาวุฒินั่นเองนะจ๊ะเป็นงาน GULF Phenomenal Super Match Big Match Big Fun นั่นเองเป็นงานแฟนมีตของน้องกลัฟเขาแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเตะฟุตบอลกันเป็นทีมน้องกลัฟดวลกับทีมของพี่ลีซอร์ธีรเทพซึ่งทีมพี่ลีซอร์แพ้แน่นอนวันนี้เพราะน้องกลัฟหล่อเจ๊ดำเชียร์ขาดใจวันนี้มาบรรยายเกมกับพี่ต้ามิสเตอร์ทีมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันน่ารักมากแฟนคลับเขาก็น่ารักน่ารักแล้วก็ของกินเยอะมาก เชื่อเลยว่าจริงๆแฟนคลับที่แบบรักศิลปินรักดารารักแบบคนที่เขารักเนี่ยนะเขาแบบทุ่มเทเต็มที่จริงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับตัวน้องกลัฟนะอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันนะจ๊ะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ อยู่กับพี่ต้ามิสเตอร์ทีม
ฮะ
คุณแต่ว่าถ้าในวงการกีฬาเขาจะชื่อว่าต้าอาสาพาดูบอล
อ่า
แล้วก็คุณสุรชัยวงศ์บัวขาว
อ่าได้หมด
แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่างานแบบนี้พี่ต้าเคยมาไหมเคยมาทำไหม
อืมเคยแต่ไปเป็น guest เป็นนักร้องนะเมื่อสัก2 อาทิตย์ก่อนเทศ
เดี๋ยวนี้ซีรีส์วายเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ก็ถือว่าโด่งดังมากได้รับความนิยม
ไม่ได้ดังแค่ในไทยนะ
คน เขาดังไปทั่วเอเชีย
ดังทั่วเอเชีย
เนี่ยเร็วๆนี้มีคนติดต่อให้เจไปเล่นอยู่นะ
เล่นอะไร
ไปเล่นซีรีส์วายนี่แหละ
จริงป่ะไปรับไว้
รับไหมรับไหม
รับเป็นคนโดนเป็นผัวหรือเป็นเมีย
ไม่ใช่ น่าจะเป็นดูแล้วน่าจะเป็นมอไซค์วินอะ
ลุกหรือรับอ่ะ
ขับรับพระเอกนางเอกอะไรเงี้ย
เออดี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 
แต่ว่าถือว่าเป็น
อ่ะนี่ผมพาเจ๊เข้ามาวงการเซเลบเจ๊ต้องเอาผมไปเล่นซีรีส์วายมั้งนะ
ได้โอ้โหรุ่นนี้ต้องเป็นพ่อแล้วล่ะรุ่นพ่อได้ไหม
ไปเล่นมาแล้วเรื่องหนึ่งเป็นพ่อ
ใช่ไหม เคยดูอยู่
ไอ้เด้อ
เดี๋ยวดูบรรยากาศในงานวันนี้
อ่ะ
เจ๋งมากน่ารักมากน่ารักมากแล้วเนี่ย
เชื่อว่าผู้ชายน่าจะมีไม่ถึง10 คน
จริงว่ะพี่ต้า
เอาเฉพาะผู้ชมนะไม่ใช่ทีมงานนะเดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ อยู่กับหนึ่งนักฟุตบอลที่เป็นแรปเปอร์ได้นิดหน่อย <laughs> พี่บอลพี่ฮอตสวัสดีจ้ะพี่
ครับ สวัสดีครับพี่
วันนี้มาในนามของ Monday Night ใช่ไหมพี่บอลแล้วก็มาเจอกับทีมของน้องกลัฟ
เจ๊ดำ ครับ ครับ
มีอะไรจะขิงใส่ทีมน้องเขาไหมหรือว่าคุณกลัวแฟนคลับเขา
มีแฮกเขาบอกว่าแฮกเขาเดินผ่านไปแล้วก็มีน้องๆทีมนู้นฝั่งนู้นเขาบอกว่าเฮ้ยทีมเขามีพี่ซอยคนเดียว
เฮ้ย พวกคุณรู้จักพีฮอตน้อยไป พวกคุณเลือกปีฮอนน้อยไปวันนี้เนี่ยตกดึกเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเดี๋ยวสาวเต็มไม่ใช่
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่แต่ในบอลในบอลในบอล
เรื่องบอลใช่ไหมเรื่องบอล ฝีเท้าดีมากวันนี้มีอะไรอยากจะบอกน้องกลัฟไหมว่า มาถึงวันนี้โอ้โหแฟนคลับเยอะมากนะพี่ปอนยินดีกับน้องหน่อยไหม
ใช่ครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับความสำเร็จทุกอย่างของน้องนะครับก็ยินดีที่มีคนรักเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทย
เออจริง
ดังไปถึงต่างประเทศ
ตะกี้ที่เจ๊เดินผ่านๆอ่ะคนจีนคนไต้หวันคนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ครับ ซึ่งผมว่าเป็นตัวปลุกกระแสวงการเพลงไทยได้เหมือนกันวงการไทยวงการศิลปินเซเลบไทยให้ไกลไปถึงต่างประเทศทั่วโลกนะครับใช่
เอเชียระดับเอเชียแล้วเดี๋ยวก็ไประดับโลก
ใช่แน่นอนครับ
ตามมาวันนี้จะยิงสักกี่ลูกหรือจะเน้น assist หรือยังไงดีวันนี้
โอ้ถ้ายิงถ้าทีมถ้าแฟนคลับเขาไม่ดักตีก็ขอบคุณมากเลยครับ
ปรากฏจบมันเดนนะชนะที่คุณออกไม่ได้นะ
ใช่ผมกลัวตรงนั้นแหละพี่
คุณออกสนามไม่ได้นะคุณพี่ปอนนะ
ผมกลัวตรงนั้นเลยฮะ ผมกลัวเลยครับพี่
แล้วช่วงนี้พี่ปอนมีผลงานให้ติดตามบ้างเผื่อแฟนจะดำไปกดติดตามหน่อย
ก็ ครับผมผลงานล่าสุดนะครับก็ search คำว่าดีไซเนอร์ได้นะครับก็ผมเอาวันมิวนะครับกับลูนี่มา featuring นะครับ
นี
ก็ไปฟังกั่นได้ตอนนี้นะครับ
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยสุดยอดฝีมือมากเลยพี่ครับปอนสวัสดีจ้ะขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ยะ
กินยังไงหมดพี่
ชอบตรงเนี้ยเนี่ยเขาเขียนเลย
Food support
Food Support คืออาหารทุกอย่างมา support น้องกลัฟแล้วก็เพื่อนๆ
ขอเสริมนิดนึง การสั่งเนี่ยคือไม่ใช่สั่งจากในประเทศนะครับคือเขาโทรสั่งจากประเทศที่เขาอยู่
เออใช่
จากจีนจากอินโดจากอะไรเนี่ยแล้วให้ Grab มาส่งที่งาน
แล้วก็ให้มาส่ง
นี่
สุดยอดสุดยอด
ไปถ่ายซีรีส์ตอน
ยอดเลย
ไปถ่ายซีรีส์เมื่อปีที่แล้วที่เล่นอ่ะคือแม่งเต็มกำแพงห้องแต่งตัว
อ่า
อาหาร support เนี่ย
เป็นเหมือนเป็น wall food
ใช่
เขารักของเขาเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะเจ๊ดำ คือบางคนเนี่ยชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรไปคิดแทนคนอื่นว่าแบบอุ้ยทำไมจะต้องมารักมาหลงมาแบบมา support มาดูแลเป็นความสุขของใครของมันเรื่องแบบนี้เจ๊ดำสนับสนุนเต็มที่คืออย่างน้องเจ๊ดำเนี่ยก็มีไอ้กีการ์ดศิลปินเมืองนอกก็เวลาไป meeting ไปคอนเสิร์ตไปเราก็ไปรับไปส่งมันไอ้แพรวา หรือแบบก็บางทีโอนตังค์ให้มันไปเพราะเป็นความสุขถ้ามันไม่เดือดร้อนใครก็ทำให้เต็มที่เนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักจะตายใช่ไหมเออแล้ว พาไอ้นี่มีงานไปด้วยเออพาคุณแจ๊บสปอร์ตดี69มีงานไปด้วยเออ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
ขอบคุณมากเลย
ทางฝั่งของผู้บรรยายนั้นก็มีผู้บรรยายชายเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็
ผู้บรรยายชาย
ฝ่ายหญิงเหมือนกันชอบชอบชอบ
และผู้ตัดสินที่กำลังเจ๊ดำอยู่ต้องขออภัยด้วยตรงนี้ แล้วผู้รักษาประตูเราหมายเลข1น้องแก้ว แล้วก็หมายเลข23ไบรท์พี นี่คือ5ตัวจริงของทีมครับ
ส่วนทางนักเตะนะครับมีลีซอร์นะครับลีซอร์ แล้วก็มี พี่แฮ แล้วก็มีพี่บิ๊กนะฮะหมายเลข10ครับนะฮะ
เราพี่ต๋ ใช่ไหมพี่หรือพี่โต้โต้พี่โต้พี่โต้พี่โต้
เอาละ
ใครเชียร์ทีมสีดำส่งเสียงมาแล้ว
โอ้โห แม่ตั้งรับได้เร็วเหมือนกันครับทีมเราครับยังบุกต่อทางทีมมาเลยครับ
ครับมีมาลี แล้วยังดึงไว้ หาเพื่อนอยู่หลังมา
ที่ออฟ
เล่นกับซีซอ
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่สมิธ โอ้ กลายเป็นทางฝั่งทีม
ครับจ่ายมาติดครับ ลีซอ ลีซอยังไง
แต่ไม่เข้ากรอบครับ
โอ้โหเกือบไปครับพี่ครับ เกือบเป็นประตูขึ้นนำหมาแล้วเฮีย ฮะล็อกล็อกยิง 1-0นะครับในนัดที่นำจากเอเชีย
ส่งพี่พีลงมาครับ
อีกหนึ่งนักร้อง แล้ว ไป ที่ นี่ครับ ขอเสียงให้กับสปี ให้มา ให้โอ้โห ให้ไปสปี
เหมือนสองเลย
เฮีย ยิงสาม ได้ทีหนึ่งให้มาลีซอลีซอ เล่นกันดีนะ เอาจริงอ่ะ Monday Night อ่ะทีแรกเหมือนจะอ่อยให้ แต่เล่นไปเล่นมา
จะมีเหรียญรางวัลพิเศษของงานนี้มอบให้
ทีมกัฟเล่นดีจริงโดยเฉพาะน้องสมิธนะ จาจา หรือแม้แต่ตัวกัฟเองก็เล่นดีมาก เล่นดีเกินคาดใช้คำนี้แล้วกัน เออแจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลย แต่ว่าถ้าอยากเก่งกว่านี้เดี๋ยวไว้มาเรียนกับเจ๊ดำเจ๊ดำ train ให้ อยู่กับ Monday Night นำมาโดยคุณรีซอร์ซึ่งวันนี้เนี่ย คุณทำให้ ตำนานนักเตะทีมชาติไทยเสียชื่อพอสมควรนะ กับลูกที่จ่อๆแล้วคุณยิงไม่เข้านะ
คือคนอาจจะคิดว่าผมแบบว่าปล่อยให้น้องหรือไม่เอาจริง ผมเอาจริงแล้ว
ได้ตอนนี้
ผมร้องไปสวยเลย
เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ใช่นักฟุตซอลทีมชาติเขาเป็นนักบอล
เลิก เขาเลิกมานาน ไม่แล้วเขาเลิกเล่นมานานแล้ว
อ๋อ
เพิ่งเลิก
4-5 ปีแล้วอ่ะ
นานมากเลยเพิ่งเริ่ม4 เดือน
เพิ่งเลิกไปแป๊บเดียวมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ไม่เหลือทรงเลยนะไม่เหลือทรงเลย
มันหายไปไหนหมด
กลายเป็นว่าตัวหลักของ Monday Night คือ 2 นักเตะจาก SDF คุณแชปโป้พี่แฮก
ใช่ใช่
พี่แฮกยิงไป2ลูกนะ
ไม่ผมต้องมาแบกรีซอร์เนี่ย
ผม ต้อง assist ไง
ไม่
ยิงเองไม่ได้ไง
ขายแก assist ก็ได้ดูอย่างนั้นน่ะ
เมื่อกี้ผม assist ให้ของลูก
เอามาแบกรีซอร์เนี่ย
ผมอยากยิงอยากให้เขายิงไง
ผมจะเอาเขาออกจาก Monday Night แล้วนะ
เอาละตามนี้นะต่อไปไม่มี
ชิบหายแล้วแล้วพูดออกไปสื่อไปด้วย เดี๋ยวผมไม่ทำเขาหาว่าเฮียนี่อีก
มาอยู่กับพ่อลบแล้วกันมาช่วยผมหน่อย
โอเคได้เพราะลบ
ไม่พ่อรถจะเอาเหรออย่างเงี้ย
ถามจริง
กะ
เอาฝากติดตามด้วย
เขาเผาเลย
Monday Night Monday Night
เห็นภาพเลยขอบคุณฮะ
ขอบคุณจ้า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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้แต่เขาปากเลย
ขอบคุณไอ้ฝากติดตามรีซอร์ซีนนะฮะกด subscribe ด้วย
มีกี่ช่องมีกี่ช่องตอนนี้
รีซอร์ซีนแมตช์ต่อแมตช์ครับฝากด้วยครับ
กดติดตามด้วยแล้วเฮียแฮกกับพี่ชาโป้ SDF ADF
นิดเดียวจริงๆนะคะ
Fly so high, I'm hypnotized.
โอ้ให้มาเจอบังไว้ได้พี่อ๊อฟดีกับกลางต่อสู้ ลิซอน ลิซอนลองสวยยิง
ดีนะเป็น
ชาโป้ให้มา
ลีซอร์ยิงเสมอเป็น5-5ตอนนี้เท่ากันแล้วครับ
เอาครับพี่อ๋อยิงยังอยู่พี่อ๋อให้มาบอลยิงได้อยู่ โอ้แล้ววันนี้พระเอกของงานกลัฟ คณาวุฒิยิงคนเดียว2 ประตู โอ้ดีเกินคาดทีมรักทีมรักทีมรักชนะจริงๆวันนี้นะ
จบสวยจบสวย
เดี๋ยวเราส่งต่อตอนนี้หมดหน้าที่ของพี่ต้ามิสเตอร์ทีมสุชัยวงศ์ขาแล้วก็เจ๊ดำสุชัยมากนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้เกียรติเราสองคนนะครับผมส่งต่อให้กับดีเจอ๋องและเจลลี่มานะ
ขอขอบคุณด้วยนะครับกับเจ๊ดำแล้วก็พี่ต้านั่นเองนะครับเอาล่ะและตอนนี้เราได้ทีมผู้ชนะแล้วครับเรียบร้อยเจนนี่จ๋า
นั่นก็คือทีมกา
โอ้วันนี้สนุกมากนะ แล้วก็จบเกมที่ทีมกลัฟชนะมันเดย์ไนท์ไป9-6 เล่นดี ดีเกินคาดดีแบบ คือเราไม่ได้อวยน้องนะแต่ว่า คือมันดีแบบที่แบบปกติบอลดาราเราก็จะรู้น้องมันก็จะประมาณนึงแต่นี่คือแบบเล่นดีเลยมีการชิ่งมีการฝึกซ้อมมาแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่จะติดตามน้องนะน้องกลัฟแล้วก็หลายต่อหลายคนนะน้องไบร์ทวชิรวิทย์น้องไบร์ทละพีจาจาใช่ไหม มีน้องสมิธด้วย แล้วก็น้องแก๊ปที่รู้จักกับเจ๊อยู่แล้วก็น่ารักมากทุกคน
น้องรีซอร์
เป็นกันเอง แล้วส่วนน้องรีซอร์นี่ เฮ้ย มันเป็นทีมชาติจริงป่าวะจับฉลากได้เป็นทีมชาติแล้วพี่ซอถามจริง ไปให้เขาแบกทั้งทีมเลยมันเดย์ไนท์เขาหวังจะให้แกแบกก็สุดท้ายเพื่อนร่วมทีมต้องมาแบกแกแต่ว่าวันนี้สนุกมากเต็มไปด้วยมิตรภาพแล้วก็ความสุขหวังว่าอีหอยหลอดทุกคนที่ติดตามน้องๆก็จะมีความสุขไปด้วย ก็พามาเที่ยวงานแบบนี้มาทำงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งงานที่เจ๋งมากๆเลยนะจ๊ะเจ้าอวยพรทุกคนนะวันนี้ไปแล้วจ้ะ ไปเว้ย